ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดไลค์ของเรา ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์โพสต์ใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM-social กันแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยนะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้เนาะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะ เนื่องจากเราเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอานะคะ วันนี้เราก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มไลค์โพสต์อันนี้ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูได้เลยค่ะ ความเร็วกับ rate ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็จะมีแบบรับประกันแล้วก็ไม่รับประกันกันด้วยนะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราค่ะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ โพสต์ของเราต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะ และคลิกที่แชร์โพสต์ค่ะ เลื่อนลงมาคัดลอกลิงก์มาเลยนะคะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยนะ แล้วก็ใส่จำนวนวันนี้ก็จะเพิ่ม 100 ไลค์ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยค่ะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ รับโบนัส 5% เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปด้วยนะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้นะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะ แล้วก็หรือว่าบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโต เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยค่ะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างบนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะแล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไปแล้วก็ใส่ข้อความเนาะหรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้นะคะแล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยค่ะแล้วกดส่งตัวตรงนี้นะหรือจะติดต่อผ่านไลน์ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะแล้วก็ติดต่อผ่านไลน์กันไปได้เลยค่ะหรือว่าจะพิมพ์คำว่า @km-social ก็ได้นะคะเมนูต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะเราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะหากเพื่อนของเราสนใจเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% กันด้วยนะคะและในตอนนี้ค่ะก็มีเมนูใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะคือซีรีส์หนังจีนตรงนี้เลยนะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นอครบ500 บาทกันแล้วนะคะก็จะรับการดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ค่ะฟรีๆไปเลยนะมากกว่า400กว่าเรื่องกันเลยนะคะก็จะมีการอัปเดตให้เราในทุกๆเดือนกันด้วยนะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะไปดูยอดไลค์โพสของเรากันเนาะ ก็โพสต์อันนี้นะคะยอดไลค์อยู่ที่67ไลค์นะคะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะยอดไลค์ของเราค่ะจากเดิมมีแค่67ไลค์เองนะคะแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น166ไลค์กันแล้วเนาะก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะเมื่อกี้เรากดสั่งซื้อกันไปนะนี่ก็ขึ้นมาเป็น169กันเลยเนาะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวค่ะแทบจะไม่ต้องรออะไรกันเลยนะสั่งซื้อไปไม่ถึง5นาทีเลยนะคะเขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนาะก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะและทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM-social ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้ค่ะลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจค่ะเราก็ได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะหากวันนี้ผิดพลาดประการใดไปนะคะหรือพูดย้ำๆเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ